สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หนุ่มใต้เข้าครัวเหมือนเดิมนะครับ เช้านี้จะเป็นเมนู ผัดผักบุ้งนะครับ กับเอ่อเป็นหอยลายนะครับ มาเริ่มทำกันเลยครับ ต่อไปจะเป็นพริกสดนะครับ น้ำตาลทรายครับครึ่งมันครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ผงชูรสครับ ซอสหอมประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับใส่ไปเลยนะครับ เต้าเจี้ยวหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยหอยลายนะครับ หอยลายเราก็ซื้อสำเร็จรูปมาแล้วนะครับ ใส่เลยนะครับ เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปผัดกันเลยครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะครับ ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวไปจัดจานกันเลยครับ ผัดไม่ต้องนานนะครับ เพราะว่าผักบุ้งเนี่ยเขาจะสุกเร็วนะครับมาประมาณนี้ใช้ได้ไปจัดจานครับ จัดจานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หน้าตาประมาณนี้เลย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ